สวัสดีค่ะ ฟังดวง 12 ราศีนะคะของชาวราศีตุล นะคะ ประจำเดือนสิงหาคม พศ 2568 ค่ะ ชาวราศีตุลสำหรับใครที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่ 17 ตุลาถึง 15 พฤศจิกายนนะคะ หรือใครที่มีลัคนาเวลาเกิดตรงกับราศีตุลนะคะ ก็ลองฟังคลิปนี้ดูนะคะ ต้องบอกก่อนว่านะคะ การทายดวง ในคลิปนี้หมอพิมพ์ไม่ได้เจาะจงทายดวงผู้ใด นะคะ เป็นดวงโดยรวมนะคะสำหรับใครที่ผ่านเข้ามาฟังในคลิปนี้หมอพิมพ์หวังใจว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะคะ สิ่งไหนที่มีเรื่องดีก็ขอให้ดีขึ้นไป สิ่งไหนที่มีเรื่องที่ต้องเตือนกันนะคะ ก็หวังว่าคงได้มีประโยชน์นะคะสำหรับคนที่เข้ามาฟังนะคะนำไปปรับประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตในแต่ละสัปดาห์ในแต่ละวันในช่วงของเดือนสิงหาคม เรามาฟังกันเลยค่ะ ชาวราศีตุลนะคะ เจ้าชะตานะคะ ได้ไพ่ขึ้นมา The Star นะคะ เจ้าชะตาบ่งบอกช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงเวลาที่จะค้นหาตัวเอง นะคะ หาความสุขสงบให้กับตัวเองบ้าง หลังจากที่ผ่านมาน่ะปัญหาน่ะนะคะ ในอดีตที่ผ่านมามีปัญหาหลาย ๆ อย่างที่เข้ามารุมเร้ามีเรื่องให้มากระทบจิตใจนะคะทำให้ชาวราศีตุลบางคนไม่สบายใจ โดยเฉพาะบางคนก็บริวารนะคะ ทุกข์ใจกับเรื่องของบริวารบ้างนะคะ เพื่อนฝูงบ้างไม่จริงใจบ้างนะคะ มีบริวารก็กระด้างกระเดื่อง มันเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอะนะคะ เหนื่อยอะบางคนที่มีลูกหลานบริวารในช่วงนี้เหนื่อยปากเปียกปากแฉะมันเหมือนว่าพอพูดอะไรเขาก็กระด้างกระเดื่องเถียงเราเขาเรียกเถียงคำไม่ตกฟากก็มีนะคะ ใครที่มีลูกมีหลานก็ว่ากันไป หรือบางคนใครที่มีลูกน้องบริวารก็เช่นเดียวกันเนาะโดยเฉพาะคนที่อ่อนกว่าเราหรือเพศชายนะคะ จะหงุดหงิดกับเขานิดนึง หรือบางคนจะดุกับลูกหลานบริวารแรงๆนะคะ เราก็ยิ่งดุเราก็เหมือนแบบรู้สึกแบบเราก็ผิดซะเองอะ่ะนะคะ ก็ว่าไปตามอารมณ์ แต่ว่าช่วงนี้อารมณ์ของที่ผ่านมาเนี่ยอารมณ์ของชาวราศีตุลเนี่ยนะคะ จะฉุนเฉียว จากปกติเคยนิ่งนะคะ แต่ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยในไม่กี่วันที่ผ่านมานะคะ มันจะไม่นิ่งละ มันจะหงุดหงิดมีเรื่องเข้ามากระทบ อาจจะเป็นเพราะว่า ปัญหาในจิตใจของคุณอ่ะมันมีเยอะอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ถามบริวารก็ยิ่งทำให้คุณไม่ได้แบบ สร้างแรงบันดาลใจและกำลังใจให้ดีๆสำหรับคุณนะคะนะเอาเป็นว่าถ้าใครเจอเหตุการณ์เหล่านี้ที่มันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยแนะนำน่ะนะคะในช่วงของเดือนสิงหาคมน่ะหมอพิมพ์แนะนำให้ไปชาร์จแบต ชาร์จแบตเช่นมองหาโอกาสนะคะ มองหาสถานที่เช่นน้ำทะเล นะคะ ไปพักผ่อนสถานที่นะคะที่มีธรรมชาตินะคะ อาจจะชวนเพื่อนไปหรืออาจจะมีคนมาชวนคุณไปก็ได้ไปค่ะ บางคนไปวัดไปสถานที่ปฏิบัติธรรมไปถือศีลกินเจไปเลยค่ะคุณขาเพราะว่าจะทำให้คุณได้ไปรับพลังงานดีๆ เปลี่ยนภพเปลี่ยนภูมินะคะ ที่อยู่ที่ทำมาหากินอาจจะไปถือศีล2 คืน 3 วัน 3 คืน 4 วันให้ครบ 3 ราตรี ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ มีใครชวนคุณไปทำบุญไปปฏิบัติธรรมแนะนำให้ไป เพราะว่ามองว่าคุณไม่ได้ไปคนเดียวค่ะ จะมีคนมาชวนคุณไปนะคะเขาเรียกว่าไปชาร์จแบตเติมพลังกับตัวเองแล้วกลับมาสู้ใหม่ในเดือนตุลาคมนะคะสำหรับใครที่ตกงานอยู่ก็มีโอกาสที่คุณจะได้งานนะคะ แต่เป็นงานเขาเรียกว่าอาจจะทำได้ไม่นานนะคะ เพราะว่าคุณอาจจะไม่มีความถนัดหรือว่าจำใจที่ต้องทำก็ได้ นะคะสำหรับใครที่ตกงานอยู่นะคะ อยู่ที่ว่าคุณจะทำหรือไม่ทำเพราะว่าบางคนต้องการหางานที่ตัวเองรัก แล้วก็คุณต้องการที่จะมีเวลาพักผ่อนให้กับตัวเองด้วยนะคะมีโอกาสเข้ามาแต่ว่าคุณอาจจะไม่ชอบก็ได้ นะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วชาวราศีตุลเนี่ยอาชีพที่เกี่ยวกับเรื่องงานบริการนะคะอาชีพที่เกี่ยวกับพยาบาลหมอนะคะ สายอาชีพบริการต่างๆนะคะ หมอนวดหมอดูอะไรพวกนี้นะคะ การทำมาหากินก็ยังได้รับความนิยมอยู่นะ เกี่ยวกับเรื่องของอาชีพนะคะ มีได้หลากหลายมากๆเลยนะคะ บางคนก็ทำงานเกี่ยวเรื่องของสปาทำเล็บ อาชีพที่เกี่ยวกับอิสระฟรีแลนซ์นะคะ นะ ดอกไม้ บางคนทำดอกไม้ขาย อาชีพนวดสปาธุรกิจท่องเที่ยวเนี่ยหมอพิมพ์มองว่ายังมีรายได้เข้ามานะคะ มีเงินหมุนเข้ามาอย่างนี้แล้วกัน แต่ถ้าเกิดว่าใครทำอาชีพประจำเนี่ยนะคะ ช่วงนี้นะคะ เหนื่อย แล้วบางคนก็อาจจะโดนลดบทบาทที่ทำงานด้วย ถ้าไม่ได้โดนลดบทบาทหมอพิมพ์ว่าอึดอัด อึดอัดกับสถานที่ทำงาน มันมีความรู้สึกว่าเพื่อนร่วมงานไม่ค่อยจริงใจ นะคะ เจอพวกสายอิดนะคะกูเจอพวกสายฤทธิ์นะคะริษยาอิจฉาตาร้อนอะไรอย่างนี้นะจ๊ะอ่ะก็ว่ากันไป นะคะ ตามเหตุตามปัจจัยค่ะ แต่ว่าขอให้คุณแบบเขาเรียกว่า คือหมอพิมพ์แนะนำว่านะคะ ให้คุณปล่อยวางนะคะ ในช่วงของเดือนการปล่อยวาง ถ้าโชคลาภแบบพอมีนะคะ จะมีเงินเข้ามาฟุกๆนะคะ ได้มาโดยเสน่หาเอางี้ละกันนะสำหรับชาวราศีตุลนะจ๊ะไม่มากก็น้อยเนาะนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะ แต่คราวนี้เนี่ยในสิ่งที่ข้อเสียของคุณน่ะนิดนึงนะคะ มันเหมือนว่าไม่ว่าคุณจะได้อะไรเข้ามาน่ะคุณมีโอกาสที่จะได้มานะคะเป็นเงินแบบลับๆไม่เปิดเผยมีคนแอบช่วยเหลือคุณเงี้ยนะคะ ไม่ว่าจะทางใดก็ทางหนึ่ง แต่มันเหมือนชาวราศีตุลเนี่ยนะคะ ก็ยังไม่มีความพอใจนะคะ กับชีวิตของตัวเองรู้สึกว่าชีวิตตัวเองขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่งมันเหมือนไปมองด้านลบอย่างเดียวไหมอะนะคะ หมอพิมพ์แนะนำว่าไม่เอานะคะ ข้อดีข้อบวกก็มีนะคะ เพียงแต่ว่าคุณกำลังไปมองหาในสิ่งที่คุณขาดแค่นั้นเองจริงๆแล้วอะคุณโดยองค์รวมอะในเดือนนี้คุณมีความสุข ความสุขกับเพื่อนนะคะ ได้ไปสถานที่ท่องเที่ยว ไปพักผ่อนหย่อนใจด้วยซ้ำบางคนมีโอกาสได้เดินทางไปสถานที่ใกล้น้ำที่ทะเลด้วยซ้ำ นะคะ บางคนมีโอกาสเดินทางไปต่างประเทศ เดินทางไปต่างประเทศก็มี นะคะ ทั้งใกล้ทั้งไกลได้หมดเลย เพียงแต่ว่าคุณเอาพลังลบอะติดไปด้วย นะคะ อันนี้ไม่ได้ค่ะนะคะ แนะนำว่าความสุขของคุณจะอยู่ที่ไหน ถ้าคุณไม่ปล่อยวาง เนาะ นะคะ แนะนำจ้า ต่อมาค่ะนะคะ เรื่องของการเงินเลยการเงินมีความพะวักพะวงนะคะพะวักพะวงกับรายจ่ายนะคะรายจ่ายของคุณมันเยอะอยู่แล้วนะคะรายจ่ายบางคนมีก็ใช้เงินเป็นน้ำเลยหมดไปเรื่องของเสื้อผ้าของเสริมสวยนะคะการแต่งตัวใช้เงินเยอะเหมือนกันหรือบางคนมีเงินเข้ามานิดนึงก็จะไปจับจ่ายใช้สอยกับของที่อยากได้มานานการเงินมีเข้ามาให้หมุนค่ะรวมถึงใครที่ทำงานหลายด้านหลายทางงานก็ค่อนข้างที่จะดีด้วยซ้ำนะคะเพียงแต่ตัวของคุณเองนั่นแหละนะคะที่หมอพิมพ์มองว่า มันรู้สึกว่ามันเอื่อยๆมันอึนๆไหมแต่จริงๆแล้วงานที่คุณจับในปัจจุบันเนี่ยชาวราศีตุลน่ะมาถูกทางแล้วนะคะอะไรที่ไม่ถนัดก็ให้ไปเรียนรู้นะคะหมอพิมพ์แนะนำเลยนะคะต้องเรียนรู้ค่ะคุณขาแล้วต้องเปิดใจเพราะว่าหลายคนน่ะนะคะหมอพิมพ์เห็นชาวราศีตุลน่ะจะทำงานตามอารมณ์การค้าการขายหมอพิมพ์ว่าก็ยังได้รายได้เข้ามาทุกวัน นะคะก็บอกแล้วไงว่าคุณกำลังมองหาในสิ่งที่คุณขาดอยู่คุณกำลังคิดว่าเอ้ยแบบมันหนักแล้วนะช่วงนี้อะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็มันเหมือนจะทำอะไรก็รู้สึกไม่โฟอะไรประมาณนี้คือหมอพิมพ์อยากให้ปล่อยวางตรงนี้ก่อนนะคะนะปัญหาที่มาเข้ามารุมเร้าแต่หมอพิมพ์บอกว่า คุณยังมีโอกาสดีกว่าคนอื่นด้วยซ้ำ นะคะเพียงแต่ว่าคุณไปคิดอีกมุมมองหนึ่งมากกว่านะคะทำใจให้สบายนะสิ่งดีๆก็มีรอคุณอยู่จ้านะคะ เอาละนะคะสำหรับเรื่องของความรักค่ะความรักเนี่ยถ้าเกิดว่าคนที่อ่อนกว่าวัยสร้างปัญหากับคุณนะคะระวังรักสองเศร้ารักสามเศร้าหรือรักที่เป็นพิษเนาะความรักนะคะแต่สำหรับใครที่เพิ่งเป็นม่ายป้ายแดงหรือโสดมานานก็จะเจอคนเข้ามาดามใจเดี๋ยวมีคนแนะนำใกล้ตัวแนะนำให้รู้จักอาจจะเป็นคนไกลในต่างแดนก็เป็นไปได้สำหรับชาวราศีตุลมีคนเข้ามาเติมเต็มค่ะนะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะวางแผนเดินทางมาหากันด้วยนะคะมีโอกาสที่วางแผนไปสถานที่ท่องเที่ยวน้ำทะเลอะไรก็ว่าไป นะคะนะมีโอกาสดีๆเข้ามารออยู่จ้ะแล้วโดยเฉพาะสัปดาห์ ที่1สัปดาห์ที่2สัปดาห์ที่4ดี ที่จะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะคะใครที่มีคู่อยู่แล้วช่วงนี้ก็จะมีการปะทะคารมมีแบบอารมณ์แบบงอนกันไปงอนกันมาน้อยอกน้อยใจหรือคุยกันน้อยลงเท่านั้นเองก็ปรับความเข้าใจค่ะ นะคะปรับความเข้าใจ เนาะถ้ายิ่งไม่พูดยิ่งอึดอัด หมอพิมพ์แนะนำว่าให้พูดเดี๋ยวรอให้อารมณ์มันหมักหมมแล้วพูดทีเดียวนะคะมันจะสร้างความโกรธเคืองให้แก่กันนะจ๊ะสำหรับเรื่องความสัมพันธ์ค่ะ สัปดาห์ที่1นะคะของเดือนสิงหาคมสัปดาห์ที่2มีโอกาสได้กินได้เที่ยวนะคะมีได้ลาภปากได้ทานอาหารอร่อยอร่อยแต่สัปดาห์ที่3เนี่ยนะคะหมอพิมพ์มองว่าจะมีเรื่องอึดอัดไม่สบายตัวไม่สบายใจนะคะปัญหามาจากเรื่องของความน้อยใจอะไรหลายๆอย่างนะคะสัปดาห์ที่3นะ ถ้า สัปดาห์ที่4นะคะหรือเร็วๆนี้มีคนชวนไปปฏิบัติธรรมนะคะในช่วงต้นๆสัปดาห์หรือปลายสัปดาห์ให้ไปค่ะนะคะไปแสวงหาบุญนะคะไปชาร์จแบตกลับมาจะได้มีสติมีปัญญานะคะมาแก้ไขปัญหาที่คุณเจออยู่นะจ๊ะนะคะแล้วก็แนะนำว่าอย่ายึดติดกับปัญหาเดิมๆนะคะคุณต้องเปิดโลกกว้างให้ได้นะคะเพราะคุณจะได้มองเห็นในสิ่งที่คุณ ที่โลกมันเปลี่ยนแปลงไปนะคะอันนี้ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะสำหรับชาวราศีตุล นะคะ แล้วก็มีอะไรบ้างแนะนำค่ะนะคะให้ทบทวน หมอพิมพ์อยากให้ทบทวนปัญหาต่างๆนะคะบางทีอาจจะไม่ได้หนักอย่างที่แบบคนกำลังมองเห็นอยู่ก็ได้นะให้เปลี่ยนมุมมองวิสัยทัศน์แค่นั้นเองนี่คือเป็นปัญหาของชาวราศีตุลค่ะ ความฝันให้โชคจากตัวเอง นะคะความฝันหรือว่าเลขคนอื่นนำมาให้นะคะช่วงนี้นะคะการทำมาค้าขายได้กำไรทุกๆวันแหละนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภเข้ามาบางคนจะแต่งตัวสวยมากขึ้นดูแลตัวเองมากขึ้นนะจ๊ะความฝันให้โชคบางคนฝันถึงพระนะคะฝันถึงพระนะฝันเห็นนักปฏิบัติธรรมแม่ชงแม่ชีมีโอกาสที่มีโชคเลขรถของคุณมีโอกาสที่จะออกแต่เลขหน้าไพ่จะเป็นเลขนะคะ518นะคะ1551นะจ๊ะ02ค่ะ176ค่ะ8228สีเสริมดวงเลยจ้าช่วงนี้ใครอยากตัดผมเปลี่ยนแปลงตัวเองโกรกผมทำสีผมทำเลยสีเสริมดวงของคุณนะคะใส่แล้วเฮงใส่แล้วปังสีเขียวสีส้มจ้ะและขาวจ้านะคะ เหลืองได้นะคะเหลืองดำได้ค่ะ สุขภาพค่ะช่วงนี้ มันเหมือนวัยทองอ่ะโดยเฉพาะสุภาพสตรีผู้หญิงนะคะรู้สึกอึดอัด ช่วงนี้จะทานอาหารอะไรต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของลำไส้อาจจะมีปัญหาได้นะจ๊ะหรือบางคนกั้นปัสสาวะไม่อยู่ค่ะ เบาๆก็ของมีคมบาดนะคะเกี่ยวเรื่องของสุขภาพสำหรับใครที่จะวางแผนเกี่ยวเรื่องของการผ่าตัดมองว่าเป็นการผ่าตัดเกี่ยวเรื่องของการเสริมความงามมากกว่าอวัยวะที่เป็นคู่นะจ๊ะ นะคะแต่การผ่าตัดต้องเลือกคุณหมอดีๆนะคะอาจจะได้ผ่าตัด ซ้ำนะคะนะอาจจะเป็นที่ซ้ำเนี่ยเป็นเพราะไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองได้รับมากกว่า นะคะทิศที่ถูกโฉลกของคุณนะคะคือทิศตะวันออกและทิศเหนือค่ะ นะคะ วันที่ดีคือวันอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัส วันที่ดีนะคะ โอเคค่ะนี่คือดวงโดยรวมนะคะดวงโดยรวมสำหรับชาวราศีตุลหมอพิมพ์ก็หวังว่าขอให้ทุกคนโชคดีแล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ